พาไปดูเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจ
ไปค่ะ
ระดับประเทศไม่พอระดับโลกเลยนะครับเรื่องของการค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันใหม่จริงๆอ่ะแต่ว่ามันคืออะไรติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ค่ะ อ๋อ
อ้าวนี่ ใช่ติดตามกับคุณชนะอยากเล่า
อ้าว
รับรองมันแน่นอนฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องฮือฮาระดับโลกเมื่อนักพืชศาสตร์นักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เขาเนี่ยนะฮะได้ค้นพบต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดใหม่นะ เพิ่มอีกสองชนิดครับได้รับการยืนยันแล้วนะว่าเป็นชนิดใหม่ของโลก
ยังไงๆ
พร้อมกับได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการระดับโลกมาแล้วครับคุณสุภัสรา หม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดแรกเนี่ยนะฮะพบบนเทือกเขาชวาปราบในจังหวัดกระบี่ทีมนักวิจัยตั้งชื่อให้เลย ชื่อว่าเสืออัมพล ส่วนอีกหนึ่งชนิดนะครับพบบนเทือกเขาหลวงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งชื่อว่าเสือนคร
โอ
สองเสือสองเสือ
้ ค่ะ
อ่าชื่อดีนะทำให้ปัจจุบันครับประเทศไทยมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะฮะทั้งหมดสิบหกชนิดหนึ่งสายพันธุ์คือนักวิจัยอ่ะเขาได้รับทราบข้อมูลว่ามีหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดใหม่ใช่ไหมเขาก็ส่งทีมสำรวจลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลตัวอย่างนะครับซึ่งผลจากการเปรียบเทียบลักษณะทางพฤกษศาสตร์และผล ดี เอ็น เอ
อุ๊ย
ต้องดู ดี เอ็น เอ กันเลยนะ
เป็นยังไงคะ?
ยืนยันว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงทั้งสองชนิดเนี่ยนะฮะแตกต่างจากพืชในสกุลหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดอื่นๆที่พบมาก่อน คือมันมีความแตกต่างกันมาก พอจะจัดให้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดใหม่ได้เลยทีเดียว
โอ
นี่พอเขาไปพบ้ มาแล้วเออมันก็แปลกดีอะแล้วคนที่เขาสนใจในเรื่องของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยก็มีเยอะเขามีเป็นชมรมนะคุณสุภัสรา
เป็นชมรมเลยเหรอ?
จริงๆเป็นชมรมแบบว่าคนรักต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอันเนี้ยหลายๆคนที่เขาปลูกพืชผักผลไม้หรือว่าชอบที่จะจัดสวนเขารู้กันเป็นดีอยู่แล้วหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับถือว่าเป็นพืชอนุรักษ์ถูกจัดอยู่ในบัญชีที่สองของ อนุสัญญาไซเตสนะคุณรู้จักไหมไซเตส
อืม
ไม่รู้จักใช่ไหมรู้จักแต่ไซดักปลา
<laughs> อาจจะบอกว่าใช่ก็ได้อะ
อนุสัญญาไซเตสครับคือสำหรับต้นไม้ที่มันใกล้จะสูญพันธุ์ไง
อ๋อ
เขามีสัญญาตรงนี้เอาไว้เพื่อรักษานะครับเขาบอกว่าสองชนิดเนี่ยที่พบมันเป็นชนิดใหม่ที่อยู่ในกลุ่มใกล้สูญพันธุ์ด้วยปัจจุบันครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับได้รวบรวมสายพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงกว่ายี่สิบชนิดไว้ที่อุทยานพฤกษศาสตร์นะครับซึ่งจะเปิดให้หลายๆคนที่สนใจเข้าไปศึกษาหาความรู้เยี่ยมชมกันได้เร็วๆนี้ก็คุณดูดิต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะ
มัน
มันจะ
มันเป็นลักษณะแบบเป็นท่อแล้วก็เหมือนเป็นหม้อข้าวเป็นหม้ออะไรสักอย่างที่ใส่ลงไปข้างในได้อะค่ะ
เออ มันหลอกล่อให้แมลงลงไป
อ๋อคุณคุณดูมีความรู้มากเลยอะ
ผมมีความรู้ครับ
เป็น
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการหลอกล่อให้แบบว่าบางสิ่งบางอย่างร่วงหล่นลงไปผมจะรู้ดีมากเลย
แล้วก็มีคำว่าหม้อด้วยก็จะยิ่งแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้น
อ่ะ ผมเคยมีประสบการณ์โดนหลอกมาก่อนผมจะรู้แหละ
เอาพอแล้ว
พอใจคุณยัง
พอใจแล้วค่ะ
<laughs>
อ่ะ